โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World Taming กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับลายพรางนะครับที่แจกในอีเวนต์นี้นะครับ งานมอบหมายรับเทศกาลคริสต์มาส ก็ทำ damage 450,000 ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับมันไม่ได้แจกของแค่ชิ้นเดียวนะครับ มันไม่ได้แจกแค่รถอย่างเดียวนะ ในระหว่าง process นะครับ มันก็จะแจกลายพราง แจกโปรไฟล์ แล้วก็ของตกแต่งนะ ซึ่งมันก็มีการแจกลายพราง legend ของรถถังเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 คันนะ จะเป็นลายพราง legend นะครับของคันวังลายพราง legend ของ Leopard 1แล้วก็ลายพราง legend ของ 121 ซึ่งเราก็จะเริ่มกันที่ลายพรางที่ได้จากการทำ damage 40,000 นะครับ ก็คือลายพราง Nidhogg นะครับของคันวังนะ ซึ่งมันก็ชื่อ Nidhogg จริงนะครับ เขียนใต้ description ว่าข้าคือ Nidhogger ก็ลายพรางมันจะเหมือนตอนแรกถ้าเราดูนะครับ มันจะเหมือนจระเข้นะครับ แต่จริงๆมันคือมังกรนะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไหนละปีกไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับ แถม แต่บอดด้วยนะ ต่อกันที่ 150,000 damage นะครับ ก็จะเป็นลายพรางของ Leopard 1เราดูกันนะครับ ก็ลายพรางตัวนี้นะครับ ถ้าอ่านตามสำเนียงแบบคนไทยนะครับ ก็อ่านว่าเออร์บิสตอนแรกคิดว่าเป็นไอบิสแต่จริงๆเป็นเออร์บิสนะครับ ก็เสือดาวหิมะนะ ก็เท่ดีนะครับ เปลี่ยนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งก็เพิ่มของตกแต่งมามากมาย แล้วก็ลายพรางที่ใช้ damage 340,000นะครับ ก็เป็นลายพรางของ 121 นะ ก็ skin นี้นะครับ Neon Y ก็แปลกดีนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยรถจีนมันเป็นสีเขียวๆนะครับ พอใส่ skin Legend เนี่ยกลายเป็นสีดำเลย แต่พอมาดูประสิทธิภาพรถก็คือน่าปวดหัวจนใจหายนะครับ ข้างหลังมีคำว่า Neon อยู่ข้างหลัง ก็ถือว่าเป็น skin ที่โอเคดีนะครับ Neon สวยดีแต่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะ ก็โอเคนะครับสำหรับลายพรางที่ให้มานะครับ ก็โอเคนะครับไม่ได้แย่นะ ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าลายพรางคันวังเนี่ยมันเคยแจกหลายรอบนะครับ แล้วก็หาได้จากในอีเวนต์ Snow Globe ด้วยนะครับ เนี่ยตู้ส้มเนี่ยก็เปิดได้ ส่วนลายพราง Leopard 1เนี่ยก็แจก 2-3 รอบนะครับ แจกรอบแรก 50 คน แล้วก็รอบ 2 ก็แจกเยอะเลยนะครับ เปิดกล่องแล้วพวกนี้มีโอกาสได้นะครับ กล่องที่เกี่ยวกับลายพรางเนี่ย ตัวนี้จะหลุดออกมาง่าย กลายเป็นว่าไอ้ลาย 121 Neon Y เนี่ย กลายเป็นลายพรางที่หายากที่สุด ซึ่งก็โอเคนะครับ พอรับได้ไม่ได้แย่เกินไป โอเคนะครับสำหรับลายพรางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะไปลุยกันในโหมดต่างๆดีกว่าครับ let's go เราต้องขึ้น ลาย medium อย่างด่วนถึงด่วนที่สุด แล้วก็ลอง blind shot สักเม็ด2เม็ดเพื่อจะโดน ก็โดนจริงๆไหม แต่ไม่ใช่มันเนี่ยเราโดน โหดเหลือเกิน เล่นเนินแล้วกัน เล่นซ้ายสุด B ก็มี โอ้มีทั้ง ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีต้องดันแล้วล่ะ ศัตรูก็เริ่มถอยแล้ว ศัตรูด้าน medium เริ่มถอยแต่ศัตรูด้าน heavy ดันสุดด้วย ถึง หน้าบ้านแล้ว ต้องรีบหน่อยนะครับเชฟ อ๋อเชฟบังเอาเชฟอาจจะเป็นเชฟหรือจะเป็นบังเอาว่ามา รออยู่ว่าจะ ขยับกันเมื่อใด
こういう状況なら、バキュンバキュン。
อย่างสวยอ่ะ รักแท้แพ้มุมกดวะ <laughs> แพ้แล้วไม่แพ้แพ้มุมกดอะแพ้ HE ด้วยเออ ไม่ชอบ HE วิ่งไล่เลยครับ
こんな時のために、うわっ。
ใครมี damage เอาเลย ขอเต็มเต็มขอหนักหนักเยี่ยม กินแคปซะหน่อยรอโหลดกระสุนเข้าปืนแป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่งรีบ กระสุนโหลดอยู่โหลดนานด้วยนัดแรก กะจะให้เล่นเป็นรีซีฟแล้วตอนเนี้ย
ピュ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 。
วืบ แต่โหลดกระสุนเข้าปืนไวกว่ารีซีฟเยอะ ตัวนั้นปล่อยนิเตอร์ไป นิเตอร์ได้กินอยู่แล้ว K91 โอ้ ตัวช่วยเล็งเรากำลังจะ cooldown เสร็จ นี่ไง ขอ damage สวย
どれ。
ไม่อยากให้ damage มันต่ำกว่า390เลยปวดเฮดอ่ะ ยิงไหม เอ้าโอเค ยิงพลาดเองนะ 2008มันปรับปืนมาแล้วแต่ก็ยังยากอยู่ดี มัน <laughs> ดีแค่เรื่องเกราะเรื่องปืนยัง drop อยู่ ด่านนี้ด่านโอเคสำหรับเรานะ เราเล่นเนินได้ แล้วเราก็ชอบอยู่นิ่งๆอ่ะไม่ชอบไปไหน แต่แค่ว่าต้องสู้กับศัตรูที่โถมเข้ามาให้ได้ แต่คนที่โถมมาก็มีแต่เมาส์แทงคันเดียว เอาแล้วไง โอ้โห Reactive Armor <laughs> ยิงที damage เหลืออยู่270อ่ะ เอาเจาะไม่เข้าอีก โหลดยาวๆ ปืน120แต่นัดสุดท้ายโหลดนานเท่าปืน128 ยุ่งเหยิงมาก ปืนเจ้าตัวนี้ มีคนอยู่เยอะไหม 452K ถ้าเยอะก็ถอยก่อนก็ได้เดี๋ยวให้รุ่นพี่นำเดี๋ยวรุ่นพี่จัดการเอง
こんな時のために。
จริงๆเราดันขึ้นไปได้นะ ถ้าเราช่วยกันอะ แต่เราขอตั้งหลักปักฐานตรงนี้ก่อน แล้วไหนๆก็โหลดกระสุนใหม่ด้วยเลยแล้วกัน ยังไม่ยิงดีกว่า กลัวพลาด จังหวะนี้คือกลัวพลาดสุดละ ไม่อยากให้พลาดเท่าไหร่
楽勝楽勝バーン。
ตรงนี้คนน่าเยอะแล้วไปเอาคอนเซปต์ 1B ดีกว่า ต้องคิดเร็วทำเร็ว โชคดีมากเลยเนาะ คอนเซปต์เนี่ยโชคดีสุดๆไปเลย ยิงได้ติดปืนเนี่ย โชคดีไปไหน 2004แอบเล่นยากอยู่ timing ของปืนมันไม่ดีเท่าไหร่ โว้โห คาโร่อย่างห้าว อยากอ้อมหลังบ้านจังเลยแต่ไม่มีใครช่วยแน่ๆหรอก <laughs> ไปดีกว่า ไปไล่405ดีกว่ามั้ง ไฟขึ้นแย่มากเลยว่ะ การเล่นมีเดียมแล้วเจอแบบนี้นี่เซ็งเนี่ย เล่นมีเดียมแล้วไม่อยากโดนสปอต จะมาสู้หลังบ้าน <laughs> แพ้เขา
ちょろいちょろいバーン。
ไม่ดีเลยอ่ะ แล้วตอนนี้ศัตรูรู้ตำแหน่งมันอยู่แล้ว นั่นคือปัญหาว่า เราควรจะเดินไปทางไหน กลายเป็นว่าปกติเล่นเกมนี้ไม่ค่อยคิดอยู่แล้ว <coughs> อยู่ๆก็ต้องคิดเฉยเลย ไม่ชอบเลยเกมนี้ <coughs> โอเค ไปเอา WT ต่อ รับได้2นัด <laughs> มีคนด่าบอกเกมมิ่ง <laughs> ด่าบอกเกมมิ่งเลย อ้าว อร่อยแล้วล่ะ อร่อยครับเชฟ เตรียมชิมได้เลย เฮ้ย เอาอยากลงก็ลงไปดิเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ ทับเลย อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ <laughs> 2,800 ตัวนี้เล่นยากกว่าเลเพอร์หนึ่งอีก เล่นได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว อ้าวไม่มีก็ไปได้ <laughs> ไม่มีก็ไปก่อนเลย let's go เรามันสายซิ่งอยู่แล้วเนี่ย เวลาโดนโยมเนี่ยรถจีนจะไม่ชอบ ปืนมันจะไม่นิ่งเพราะเราต้องขยับเป้าตลอด ซึ่งการขยับเป้าตลอดหมายความว่าปืนเราจะไม่นิ่งเลย <coughs> ข้อเสียของรถจีนแบบนี้ ก็คือเวลาเล่นแบบ เจอมุมแบบเนี้ยไม่ชอบ ชอบอยู่นิ่งๆแล้วยิง อยู่นิ่งสักวิสองวิจะชอบมาก เนี่ยแบบเนี้ยชอบมากๆเลยเนี่ยแล้วก็มีทางเส้นไม่ใช้งาน แค่นี้ก็โหดละ พุชเอ็มทีก็รออยู่นะ ไปไปไปเขาสั่งดันแล้วอ่ะ เนี่ยทีดี2คันอยู่ตรงนี้อยู่เลย ทำอะไรไม่ได้อ่ะ รับ damage ให้แล้วกันนะ
よ
ฝากแบกเกมด้วยนะจ๊ะ ไปไปไป พร้อมพร้อม เหลือ4คันตรงนี้นะครบ สปอตครบหมด ทั้งเส้น cooldown ครึ่งนาที นะปืนมันจะไม่แม่นเลยถ้าเราวิ่งยิง ตัวนี้ชอบหยุดและยิง
私を呼んだ甲斐あったでしょう。
ปืนอะไรอู้105รับกระสุนได้อยู่ไม่เป็นไรเล่นไป
どれにしよう。
ซ่อม โอ้โหทางเส้น damage แบบ เอ้า1ไป3 fail แล้ว
こんな時のために。うわっ。
勝楽勝バーン。
<laughs> 183 183วืด ดีขึ้นเยอะ แต่สำคัญคือก็ไม่สนุกเท่าเลเวลหนึ่งจริงๆ เล่นยากกว่าเยอะ เหมือนว่า เราน่าจะเล่นไลน์พีไม่ได้ ไปก็มีแต่ระเบิดตัว เล่นแถวกลางๆแล้วกัน เปิดมารู้เลยว่าเฮฟวี่ไม่หันมาช่วยก็คือ โอเค เราเลือกพื้นที่ยืนให้กับตัวเองทันทีเลย ไม่งั้นเดี๋ยวซวย นั่นโดนซะแล้ว183
バキュンバキュン。
โดนจนได้ ถอยไม่ทัน
ピュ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 ー。
วันนี้ก็ลำบากไหม อันนี้เราเห็นแต่มันไม่เห็น กลายเป็นรถที่เน้นใช้ passive ไปแล้ว ประสิทธิภาพลดลงหมดเลย เราจะใช้ passive
バキュンバキュン。
แต่ยังไงคันนี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของความแรงของปืนอยู่ดี 105 แรงที่สุดในเกมละ number one เลย 360 ไม่มีรถคันไหนที่ปืน 105 แล้ว damage เกิน 360 อ่ะ คันนี้คันเดียวเท่านั้น ไม่ nerf อีกเลย โอ้โห โอ้โห แล้วชอบเกมนี้จริงๆ ไม่เคยมีอะไรเป็นใจ
私を呼んだ甲斐あったでしょう。
ต้องให้ซ่อม <laughs> เกมนี้เน้นให้ซ่อมมากกว่าให้สร้าง
ピュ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 ー。
เจาะได้แล้วเอา วัด หลอกกันนี่วะ
ピュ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 ー。バキュンバキュン。
โอ้โห แบกแข็งมาก โอ้คันวังโซโล่เฉยเลย ทำดีแล้ว แวบไม่โดน แล้วก็ยากลำบากอยู่ดีเท่าที่ดูคือตอนนี้มีแค่57 Heavy อะ ที่ตอนนี้ประสิทธิภาพสูงที่สุดละ มุมไม่ดีเลย โอ้โห เอสคอน เหลือ BZ อีกแล้วเนี่ย กลัว BZ มาก เราโดน BZ ทีเดียวเรากลับบ้านเลย ไม่ดีเลยอ่ะ อ้าว อย่างนี้เรามีโอกาสถอยได้อยู่ BZ มันเล่นตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอเค อยู่ตรงนู้น เจาะไม่ได้ สเปนอาร์เมอร์ เอสคอน นี่เป็นอะไรที่ยากลำบากมากเลย เป็น sidescape ที่แข็งแกร่งที่สุดอะ ณ ตอนนี้แล้วอะ ถ้าแบบ เรานับอดีต IS4 อะ ตอนนี้ S-Con คือ side armor คือ side armor ที่ดีที่สุดเลยอะ ทุเรศมาก มาดิ จุกล้อมหินได้นะครับ โอเค อันนี้บังคับล้มเลย มัมนี้คือบังคับตายอย่างเดียว 5,300 ก็เนี่ยแหละคือประสิทธิภาพคันนี้ แล้วว่ารถมันจะ nerf ยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นจังหวะเป็นเล่น passive ได้ ตัวนี้มันขี้โกงอยู่แล้ว ไม่ต้องสืบเลย ขึ้นกลางโดน spot เลย มีจริง แล้วมีจริงไง ตอนแรกคิดว่าไม่มีอะเนี่ย โอ้ไม่มี heavy ด้วยอ่ะ <coughs> เอามีอยู่นี่นี่หว่า <laughs> อันนี้ heavy นี่ ถ้านำให้ก็โอเคนะ นายสู้สุดเราก็สู้สุดอ่ะ เอาเลย ใจใจกันไปเลย มีเลือดให้เล่นอยู่ โอ้โห ยังไม่เสี่ยงแล้วกัน อุ้ย โอ้โห เกือบ 450 ไปดี ค่อยๆไหลไป แย่ละ heavy เรารับ damage มากเกินไปละ ต้อง play safe หน่อย 183ไม่รอดแล้วล่ะ
ちょろいちょろい。
สภาพนี้ เรารับให้ก่อนก็ได้นะ
バキュンバキュン。
พอรับได้ ไม่น่าเจ็บหนักเท่าไหร่
楽勝楽勝。
เมาส์ ยิงไปแล้ว รอก่อน มันโดนเนื้อมุมกดมาแล้วอะเล่นยาก ซ้อน 6 55A M60 ไม่รอดหรอ คืออะไรอะทำไมแพ้ 55A ได้ไงเนี่ย โอเค <laughs> จองไม่ได้ ตลกละ และทีมศัตรูกำลังจะชนะด้วยนะ
バキュンバキュン。
ชนะจากแต้มแคปอะ
こんな時のために。うわっ。
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบจัดการ พวกนี้ซะก่อนที่จะแพ้ ไหวไหมนั่นเมาส์แทงอะ ขอให้ไหวเถอะ
どれにしよう。
สวย สวย ทำดี 4,500 คันนี้เล่นสนุกนะ แม้ว่าทีมจะไม่สนุกตามก็เถอะ ก็โอเคนะครับสำหรับ3ลายพรางนะครับในรถ3คันที่แจกนะครับในอีเวนต์นี้ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น Leopard 1ที่เล่นสนุกที่สุดแล้วนะครับเพราะ passive มันดีไงมันเลยไม่ต้องกังวลอะไรมากและแถม damage มันเนี่ย มาโหลดไวและ damage มันดีอยู่แล้วครับมันก็เลยขี้โกงอะนะ แต่พอเป็น121กับคันวังก็อาจจะลำบากหน่อยนึงนะเพราะว่า121มันไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว นะครับโหลดก็นานนะนี่ดีคือ damage อะ damage per shot อะดีมาก นะครับเอาไว้ปิด job ศัตรูหรือไม่ก็เอาไว้แบบช่วยลุมกระทืบศัตรูกับเพื่อนมากกว่านะครับส่วนคันวังนี่คือน่าจะเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดละนะครับตอนนี้นะ น่าจะยากมากๆแล้วนะเพราะปัญหามันเยอะ นะปืนไม่แม่นเจาะไม่ดีแล้วพวกนี้นะตัวนี้ก็เป็นตัวที่เจาะไม่ดีนะแต่คือมันเล่นเนินได้นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็ผู้คุณควรจะเก็บอันนี้ไว้นะครับไปประกาศนียบัตรลับระดับ8ก็น่าจะเอามาแลกรถถัง tier 8ได้ที่เป็นรถถังลับด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะ ลับขนาดไหนนะครับและที่สำคัญคือคุณก็สามารถที่จะแลกได้ในวันที่17มกราคมนะครับก็คือปีหน้านั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็รีบเล่นจนกว่าอีเวนต์จะหมดก็จะเป็นคนเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้แล้วก็ลายพรางทั้ง3ลายพรางนะครับก็จากแผนวัฒนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ